ลุงโวยวายจนสาวตาบอดร้องไห้ หลังพาสุนัขขึ้นรถไฟ คนจวกยับตาก็ไม่ได้บอด ดูไม่ออกเหรอว่าเป็นสุนัขนำทาง เรียกว่าเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ ที่กำลังเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่น ถึงคลิปวิดีโอที่มนุษย์ลุงคนหนึ่งโวยวายกลางรถไฟใต้ดิน หลังพบเห็นสุนัขตัวหนึ่งนอนอยู่บนพื้น แต่สุนัขตัวดังกล่าวคือสุนัขนำทาง ซึ่งเป็นเพื่อนที่สำคัญของคนตาบอด แม้บอกกี่ครั้งชายสูงวัยคนดังกล่าวก็ไม่เชื่อ เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยเรื่องราวนี้นะครับ เกิดจากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้อัปโหลดวิดีโอความยาว ยี่สิบสอง วินาที ไปยังกลุ่มพื้นที่รายงานเหตุฉุกเฉินฮ่องกง พร้อมระบุหัวข้อว่า สุนัขถูกเข้าใจผิด โดยในคลิปดังกล่าวนะครับ แสดงให้เห็นภาพของสุนัขนำทางตัวสีดำ นั่งอยู่หน้าหญิงตาบอดในรถไฟใต้ดิน และกำลังนำทางเจ้าของ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้น มีมนุษย์ลุงคนหนึ่งสวมเสื้อกั๊กที่ยืนอยู่ข้างๆประตูรถไฟ กลับดูด่าสุนัขตัวดังกล่าว แม้สุนัขจะรับรู้ตามสัญชาตญาณ และมีสายตาหงอยๆ แต่สุนัขที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี ไม่ได้รับผลกระทบจากชายชรา พร้อมยังคงนอนหมอบปกป้องเจ้าของต่อไป โดยคำพูดของชายชรานั้น ได้กระตุ้นความไม่พอใจให้กับผู้โดยสารรายอื่น โดยหญิงรายหนึ่งที่นั่งทางด้านขวาของเจ้าสุนัขตัวนั้นทนไม่ไหวครับ ได้พูดโต้กลับมนุษย์ลุงคนดังกล่าวว่า เขาเป็นสุนัขนำทาง ทางด้านมนุษย์ลุงก็พูดกลับว่า ถ้าไม่ใช่สุนัขนำทางล่ะ หลังจากที่ได้ยินดังนั้นทำเอาหญิงตาบอดที่เป็นเจ้าของสุนัขสุดจะทน พูดแย้งทันทีว่าฉันตาบอด ฉันมองไม่เห็นคุณ แต่คุณไม่ได้ตาบอดนี่ คุณมองไม่เห็นเหรอ ทำเอามนุษย์ลุงถึงกับอึ้ง และไม่พูดอะไรอีกเลยหลังจากนั้น และนับตั้งแต่วิดีโอดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะครับ ก็ก่อให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในหมู่ชาวเน็ต โดยส่วนใหญ่ต่างวิพากษ์วิจารณ์มนุษย์ลุงกันอย่างล้นหลาม อาทิเช่น ความไม่รู้น่ากลัวมาก อีกความคิดเห็นบอกว่าคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นสุนัขนำทาง อีกความคิดเห็นบอกว่าถ้าฉันอยู่ในที่เกิดเหตุ ฉันจะสอนให้เขาปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างดีในอนาคตอย่างแน่นอน อีกความคิดเห็นบอกว่าความเข้าใจของคนบางคนในฮ่องกงกลายเป็นสิ่งด้อยคุณภาพ อีกความคิดเห็นบอกว่าสิ่งที่คุณลุงพูดสามารถถูกฟ้องร้องในข้อหาเลือกปฏิบัติต่อผู้พิการได้ นอกจากนี้นะครับ ยังมีชาวเน็ตจำนวนมากที่เห็นปฏิกิริยาของสุนัขนำทางที่ทำท่าทางดูเหมือนเศร้า ก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างมากมาย อาทิเช่น ตาของสุนัขทำอะไรไม่ถูกและไม่มีความสุขเลย อีกความคิดเห็นบอกว่าสุนัขนำทางทุกตัวจะได้รับการฝึกอย่างเข้มงวด ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ แต่สุนัขน่ารักมาก อีกความคิดเห็นบอกว่าสุนัขนำทางและสุนัขตรวจจับยาเสพติด พวกเขาเสียสละเกือบทั้งชีวิตของพวกเขา แต่บางครั้งพวกเขาก็ไม่ได้รับความเคารพเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องราวที่มนุษย์ลุง ได้ต่อว่าสุนัขนำทางคนตาบอดแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณครับ